ไม่ว่าจะเป็นฝ้าอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ จบที่โอเลยนะโอจะช่วยดูแลให้คุณเองนะคะ กับครีมชุดจากลาชูเล่นะคะมาถามโอนะโอจะต้องมีการวิเคราะห์ผิวก่อนเนาะในเรื่องของการว่าเออผิวหน้าของคุณเป็นยังไงนะคะ ต้องสอบถามที่ผ่านมาเนี่ยอดีตที่ผ่านมาคือคุณเคยทำร้ายผิว หรือมีการดูแลผิวแบบไหนมาบ้างทาครีมกันแดดเพียงพอไหมหรือใช้ครีมแบบไหนมาก่อน หรือเลเซอร์มาก่อนหรือเปล่า หรือมีระบบภายในอะไรบ้าง ทานยาคุมมาหรือเปล่านะคะ ครั้งที่โอจะแนะนำในการชุดรักษาฝ้า โอจะแนะนำชุดเริ่มต้นเสมอนะคะ เป็นชุดเริ่มต้นก็คือชุด Bright Box Set ที่มี สี่ ตัวนะคะ ในเรื่องของการรักษาฝ้าโอก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีแค่ สาม step เท่านั้นเองนะคะหนึ่งเลยนะคะคือการ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะเป็นเรื่องของการเคลียร์ผิว เรื่องของการดูแลผิว เคลียร์ผิวให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนที่สองคือเป็นการบำรุง บำรุงไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูนะคะ เรื่องของการผลัดเซลล์ผิว ขั้นตอนที่สามเป็นเรื่องของการปกป้องไม่ให้เกิดฝ้าใหม่นะคะ มีแค่สามขั้นตอนเท่านั้นเอง ดังนั้นชุดเริ่มต้นของการรักษาฝ้าของโอจะมีแค่สี่ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวเริ่มต้นก็คือตัวนี้เป็นเป็นตัวเคลียร์ผิวนะคะ เป็นสบู่ที่เรียกว่าเป็นสบู่นาโน เป็นสูตรแรกของโลกนะคะ ซึ่งตัวนี้ตีฟองเกิดฟองโฟมนุ่มมาก แต่ไม่ทำร้ายผิว ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีหลักๆเลยนะคะ คือเขาเป็นแพลงก์ตอนทะเล อย่างที่บอกนะเรื่องของการสารสกัดในการใช้รักษาจุดด่างดำนะคะรักษากระฝ้าต่างๆเนี่ยแพลงก์ตอนทะเลนะคะจะทำให้ในเรื่องของการสลายจุดเม็ดสีต่างๆนะคะให้มันสลายไปนะคะแล้วก็เป็นการผลัดเซลล์ผิวสร้างผิวใหม่ขึ้นมา เป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น ก็เป็นเรื่องของการสร้างเสริมสร้างตาข่ายผิวให้มีความแข็งแรง ส่วนอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของ natural herb ในเรื่องของวิตามิน E เป็นการบำรุงผิว อี โฟร์ จี ของเราเนี่ยใส่อยู่ในครีมทุกตัว ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องกังวลใจนะว่าจะใช้เวลานานนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าไปแล้วเนี่ยโอก็จะแนะนำให้ตัวเป็นเซรั่ม คือที่ผ่านมานะโอก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจตัวเซรั่มสักเท่าไหร่ บางทีเราก็ล้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงครีมเลย แล้วคุณสังเกตไหมว่าถ้าผิวแห้งๆนะ แล้วมาลงครีมรู้สึกได้ไหมว่าผิวตัวครีมเนี่ยมันไม่ มันไม่ลงผิว ตัวเนี้ยตัวเขาเรียกว่าแอสตาเซรั่มนะคะแอสตาเซรั่มตัวนี้จะเป็นตัวทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้น ผิวชุ่มชื้น ผิวที่ดี มีตะข่ายผิวที่ดี มีความชุ่มชื้นนะคะทาครีมแล้วลงซึมลงใต้ผิวได้ดีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะ บางคนจะละเลยแล้วก็ไม่สนใจกับการเติมน้ำให้กับผิว เพราะบางทีคนที่เป็นฝ้าหนักๆเนี่ยผิวจะแห้งมาก ผิวจะแห้งกร้าน รูขุมขนกว้าง ทาครีมยังไงมันก็ไม่ติดหรอกค่ะ ดังนั้นการเติมน้ำให้กับผิวนะคะ ตัวแอสตาเซรั่มจะทำให้ผิวชุ่มชื้นลักษณะของนาโนมอยเจอไรเซอร์นะคะ หลังจากที่เรามีการปรับผิวให้มีความ ชุ่มชื้นแล้วนะคะ การทาครีมบำรุงตัวนี้จะทำให้ซึมเข้าไปได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นหนึ่งเนี่ยเป็นนาโนนะคะ เหมือนกันนะคะ ซึมไปยังใต้ชั้นผิวได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ตัวครีมตัวนี้ทำงานยังไง ตัวนี้ก็คือจะมีลักษณะเป็นแพลงก์ตอนทะเลเหมือนกันเหมือนกับตัวสบู่เลยนะคะ เขาทำออกมาเป็นสีเดียวกันเห็นไหมคะ เพราะว่าสูตรเขาใกล้เคียงกันในเรื่องของการรักษาฝ้านะคะ ตัวนี้เป็นล้างหน้า ตัวนี้เป็นครีมบำรุงนะคะ ในการที่จะดูแลรักษาฝ้านะคะ ตัวนี้จะไปทำให้ ตัวเมลาโนไซต์มีการทำงานที่เป็นสมดุล มีการปรับเม็ดสี มีการผลิตเม็ดสี ยับยั้งเม็ดสีไม่ให้มันทำงานมากเกินไป เพราะว่าบางทีเราโดนกระตุ้นด้วยแสงแดดหรือความร้อนบางทีเนี่ยเมลาโนไซต์ก็จะผลิตเม็ดสีขึ้นมามากนะคะ ตัวนี้จะไปทำงานกับเมลาโนไซต์เป็นตัวผลิตเม็ดสีให้ทำงานช้าลง แล้วก็เป็นการยับยั้งสลายฝ้าเก่า เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ตัวนี้จะเป็นตัวเป็นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ จากที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการผลัดเซลล์ผิวทุกๆ ยี่สิบแปด วัน อันนั้นคือประมาณเด็กสัก ยี่สิบ แต่เมื่ออายุเยอะขึ้น เจอการทำร้ายผิวมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวก็ช้าลง ดังนั้นเนี่ยการใช้ตัวครีมมอยส์เจอไรเซอร์ตัวนี้ตัวฝาเขียวตัวนี้จะทำให้การผลัดเซลล์ผิวของเขาเป็นปกติมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเมื่อเขาเผยผิวใหม่ออกมาเนี่ยผิวเขาจะใสขึ้น แล้วก็ผลัดของเก่าที่มันดำเนี่ยออกไป ดังนั้นเนี่ยของโอเนี่ยจะใช้ในลักษณะของกะคือการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะ เป็นตัวขั้นตอนของการบำรุงผิวผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ ส่วนขั้นตอนของการที่จะปกป้องไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ บางครั้งคุณสนใจกับการที่รักษาฝ้า แต่คุณไม่ได้สนใจกับการปกป้องฝ้า ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ ดังนั้นทุกครั้งที่ซื้อชุดของโอ โอก็จะแนะนำตัวกันแดดไปด้วย ก็ไปที่สถาบันเมิร์กนะคะ ได้รับการการันตียืนยันมาแล้วว่ามีค่า เอส พี เอฟ สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เท่า ดังนั้น แปด ชั่วโมงทาได้อยู่เอาอยู่มากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยทาได้เลยนะ แต่วิธีการทาก็คือจะต้องทาให้ได้มากเพียงพอเทียบเท่ากับ หนึ่งเหรียญสิบนะคะ หนึ่งลูกเชอรี่ หรือแม้กระทั่ง หรือประมาณ สอง ข้อนิ้วนะคะ สองข้อ แต่ให้เขาซึมเข้าไปเนาะ แล้วก็ทาเพิ่มอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่ว่าให้ครีมกันแดดของเขาเนี่ยซึมเข้าไปแล้วเคลือบผิว การทำงานของเขาจะเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบนะคะ ผิวไม่ให้ผิวเนี่ยกระโดนความร้อนโดยตรง นี่ก็จะเป็น สี่ ขั้นตอน สี่ ตัวนะ กับ สาม ขั้นตอนในการดูแลผิว ชุดเริ่มต้นจะใช้อะไรดีนะคะ จะใช้ตัวไหนดี โอก็จะแนะนำเป็นชุดเริ่มต้นง่ายๆเลยนะ ใช้แค่สี่ตัวนี้เท่านั้นเองนะคะ ก็มาสั้นๆ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็มา inbox มาได้นะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากจะปรึกษาในเบื้องต้นก่อนก็ปรึกษากันได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ